เรียนเรียนที่ไหนมันไม่มันไม่เหมือนอาจารย์นะคะมันไม่เครียดอะค่ะหนูไปลงหลายที่แล้วค่ะหนูเรียนไม่ได้เลยค่ะ
อืม
มันจับจุดไม่ได้ค่ะอาจารย์มันเครียด
อืม มันไม่ได้จากจุดเริ่มต้นเนาะมันไม่ได้จากจากปัญหาเรา
ค่ะ พาคุยกับแฟนก็แฟนก็บอกว่าโอ้ภาษาคุณดีมากคุณไปเรียนที่ไหนมาอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหแค่สั้นๆเนาะ
ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแอนแค่สั้นๆเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าหนูเวเวเวลาว่างถ้าเกิดจากเอ่อว่างจากการทำงานก็จะดูดูดูทุกวันเลยค่ะ
ป้า สุดยอดสุดยอดขอบคุณมาก
ดูหลายๆรอบอะค่ะอาจารย์แล้วมันก็จะจำจำจำแล้วมันก็จะออกจากหัวเลยค่ะ
อืม ขอบคุณมากที่ที่ที่แบบว่าอังกฤษของเรามันตอบโจทย์พวกคุณนะครับตอบโจทย์พวกคุณก็ทำให้ครูโทนี่มีกำลังใจที่จะพัฒนา
ค่ะ
พัฒนาหลักสูตรให้คนไทยเพื่อคนไทยและคนไทย
ทำไมทำไมไม่
นะครับ
น่าจะเจออาจารย์นานแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรเจอตอนนี้ก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะสินเสมอกันสินสินเสมอแล้วเจอกันนี่แหละตอนนี้แหละสินเสมอแล้วเจอกันนี่แหละ
หนูน่าจะได้คุย
นี่แหละเขาว่ามาเออเราก็ว่าเขามาว่ามาเราก็ว่าไปเออ
Do you ก็คือทำ
การการกระทำถามคำกริยากินนอนเดินนั่งอาบน้ำแต่ว่า
ใช้กัน
are you มันจะถามความรู้สึกสวยงามสูงเตี้ยต่ำดำขาว Are you tall คุณสูงไหม Are you short คุณเตี้ยไหม Are you kind คุณใจดีไหม Are you beautiful คุณสวยไหม Are you busy คุณยุ่งไหม Are you free คุณว่างไหมมันจะเป็นแบบนี้แต่ถ้า
อือฮึ Are you
do you ก็ do you work คุณทำงานไหม
ดูใช่ค่ะ
อ่า do you take a shower คุณอาบน้ำไหม อ่า do you wash a car คุณล้างรถไหมมันจะเป็นการกระทำของเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นการกระ
เข้าใจไหมครับ
เป็นการกระทำถ้ามี
มันจะเป็นอย่างเงี้ย อ่าอ่าอ่า
ใช่ค่ะ
เป็นการกระทำ
อ่าอ่า do you sleep คุณนอน
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋องั้นงั้น
คุณนอนไหม do you read the book คุณอ่านหนังสือไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือก็ อ๋อก็คือ do you นี่คือการกระทำแต่ถ้า are you นี่คือความความรู้สึกเหรอคะ
ลักษณะคน ลักษณะของคนความรู้สึก
อ๋อลักษณะ
ใช่
ความรู้สึก
เออ are you handsome are you strong คุณแข็งแรงไหมอย่างเงี้ย
อืม
are you weak คุณอ่อนแอไหม
อ๋อ Are you hungry
Are you hungry คุณหิวไหม มันจะไม่ใช่อาการของอ่า
อืม
do you eat คุณจะกิน Thai food ไหมมันการกินไงแสดง do you see เห็นไหม do you hear คุณได้ยินไหมมันเป็นการแสดงของเราไง มันเป็นมันเป็นคำกริยากระทำไง
อ๋อ
อ่า เข้าใจ do you sing คุณร้องเพลงไหมอย่างเงี้ย do you walk คุณเดินไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ย เข้าใจไหมครับ เข้าใจยังคุณเบน
การการกระทำค่ะค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจแล้ว
เออมันแค่นั้นแหละ
โอ้ คือ
มันต้องเป็นการกระทำกินนอนเดินนั่ง
พยายามคิด
พวกเนี้ย อ่าฟังเห็นได้ยิน
อ๋อเป็นการกระทำ
รัก do you love me อย่างเงี้ยจะไปเอา
อืม
are you love ไม่ได้นะ do you love me คุณรักฉันไหม
ใช่ใช่นี่ก็คือสงสัยอย่างนี้ว่าเอ๊ะทำทำไมถามว่า are you love me ไม่ได้ทำไมจะต้องเป็น do you love me ก็แค่คิดแต่ไปถามครูดีกว่า
อ่าคำว่าคำว่ามันต้องเป็นความรู้สึก ถ้าจะใช้ love ก็ต้อง
อืม
are you feel love me คุณรู้สึกรักฉันไหม are you feel ต้องเอาความรู้สึกไปใส่ข้างหน้า เข้าใจไหมครับ
Are you feel love
ความรู้สึกใส่ข้างหน้าก็ใช้ได้ใช่ไหมคะ
เพราะว่า are มันหมายถึงความรู้สึกของคนเป็นลักษณะของคน คนจนคนรวย Are you poor คุณจนไหม Are you rich คุณรวยไหม Are you strong คุณแข็งแรงไหม เอาให้เป๊ะ ลองฝึกประโยคดูซิว่า คุณจะแก้ประโยคให้ผมยังไงอันนี้ I สมมติว่า I wanna นี่คือ I want นะ I want to I want to go I want to go อ่า shopping ใช่ไหมเนี่ย go shopping
ต้องการไปช้อปปิ้ง
I want to go go shopping เป็นสำนวนนะมันจะไม่ go to shopping ไม่มีต้อง
การไป ช้อป ฉันต้องการไปช้อปปิ้ง
go shopping อย่างเดียว I wanna go shopping อ่า with with you ใช่ไหมกับคุณ only เท่านั้นไม่เอาคนอื่นนะ I wanna go shopping with you only today วันนี้ today at the at the mall ที่ห้าง near my home ใกล้บ้านของฉันอ่า near my home อ่า near my home อ่าอ่า whole day เอาแบบทั้งวันเลยนะ whole day ก็คือเอาแบบทั้งวันเลย จะไม่แค่ชั่วคราวนะ ต้องช้อปปิ้ง whole day whole day นี่แปลว่าทั้งวัน เห็นไหมประโยคที่เราจะต้องรู้ whole day อ่า until จนกระทั่ง until จนกระทั่งอ่าอ่าจนกระทั่ง is is getting เรารู้สึกใช่ไหม is getting is getting is getting dark จนกระทั่งมันค่ำมันมืด is getting dark อ่าจนกระทั่งมันมืดเห็นไหม is getting dark มันก็ so is enough for us มันก็จะเพียงพอสำหรับพวกเราแล้วสำหรับ today วันนี้ เห็นไหมอันนี้ผมเขียนมั่วๆนะ อันนี้ผมเขียนมั่วๆอ่าผมเขียนมั่วๆผมจะอ่านว่า I wanna เนี่ยเราต้องใช้ก่อนว่า I wanna go เห็นไหมมันจะไม่มี to แล้วนะ ตรงนี้มันจะเป็น wanna อย่าอย่าไปบอกว่า I wanna to go นะ I wanna go เลย I wanna go shopping with you only today at the mall near my home อ่า whole day เอาทั้งวันเลยเด้อ until it's getting dark เอาจนมันค่ำเลย so it's enough for us today มันก็จะเพียงพอสำหรับพวกเราแล้ว so it's enough for it's enough ก็คือเพียงพอ for us today พอสำหรับพวกเราแล้ววันนี้นะครับ You made my day เห็นไหม You made my day คุณทำให้ฉันมีความสุขเหลือเกิน คุณทำให้ฉันมีวันที่ดีไง You made my day thanks อ่า thanks a lot ก็ได้ ขอบคุณมากๆ darling ที่รัก อ่า thanks a lot นี่ก็สำนวน thanks a lot thanks a lot แปลว่า thanks a lot ไม่ใช่การพนันนะ thanks a lot <laughs> แปลว่าขอบคุณมากๆ thanks a lot Thanks a lot คือขอบคุณขอบคุณหลายๆกันสิ เห็นไหมเนี่ยสำนวนว่า I I wanna I wanna go shopping ถ้าไม่อยากอยากใส่ don't ใส่ตรงนี้ I don't wanna I don't wanna go shopping with you ฉันไม่ต้องการไปเที่ยวกับคุณใช่ไหมมันต้องเกิดอารมณ์อย่างเงี้ย I don't wanna shopping with you.